ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันขรี้แตกใส่กระโปรงจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย คาเฟ่ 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 เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วไหนชุดนักเรียนนะนี่ไงเจอแล้ว เสร็จแล้วก็ เอากระเป๋า เสร็จแล้วก็ไปเอาตังค์อุ๊ยเจ้าเหมียว แบบแบบ ไว้แต่แล้วแกน่ารักมากเลยน่ะเจ้าเหมียว เดี๋ยวรีบไปเอาตังค์ก่อนดีกว่า ถึงร้านมินิมาร์ทแล้วเดี๋ยวจอดรถเสร็จแล้วก็ลงไปหาซื้ออะไรกินตอนเช้าก่อนดีกว่า พี่คะเอาอันนี้อันนี้ค่ะ ได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาอะไรดี เอานี้ด้วยเอานี่ด้วยค่ะพี่ได้เลยจ้ะ นี่จ้าขอบคุณจ้ะโอกาสหน้า มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะค่ะพี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ได้เลยจ้า ถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปที่ชั้นเรียน เย่เย่เอ๊ะไม่มีคุณครู มีเวลากินข้าวแล้วเราโอ้โห น่ากินมากเลยอะ อืมอร่อยมากเลยอะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย เอ๊ะแต่ว่า อ้าว คุณครูมาแล้วเหรอเนี่ย วายตายแล้ว โอ้ย ดีละ ที่ฉันน่ะ กินเสร็จทันเวลาพอดีเลย เอาล่ะนักเรียน อย่ามัวแต่คุย มา วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น ถึงแม้ว่านักเรียนก็ ใช่ โอเค ฟังครู อ้าว เล่นมือถือทำไม ไม่ใช่เวลาที่ให้มันเล่นมือถือ นี่มันเวลาเรียน โอเค เขียนตามคุณครูเลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะนักเรียนเขียนตามคุณครูเขียนอันนี้ด้วย เออ แต่ว่าครูเกือบลืมไปเลย วันนั้นครูสั่งงานไว้ใครยังไม่ได้ส่งครู เอ เอ มี เมแกน เมแกนออกมาหาครูหน่อยสิ เออค่ะ เมแกน เธอรู้ไหมว่าถ้าไม่ส่งงานคุณครูน่ะ จะโดนอะไร เนี่ยดูสิยายเมแกนได้ออกไปด้านหน้ารู้ไหม คุณครูคนนี้โคตรโหดเลย ตีจนไม้หักเลย ตายแล้วอะอะ เอาเสียงอะไรอ่ะนักเรียน เอาครูขาเดี๋ยวหนูมานะคะ ตายแล้วไงเนี่ยโอ้ย จะลาดอยู่แล้วเนี่ย ไปกินอะไรมาแล้วเนี่ยตอนเช้า โอ้ยหวังว่าจะไม่มีใครได้ยินนะ โอ้ยค่อยโล่งไปหน่อย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ